ระวังเด้อข้างหน้ามี
สวย
ซ้ายมีนะซ้าย บ้านสองหลังซ้าย
เอ้ยจะยิงไม่ให้ล่วงเลย
โอเค
เฮ้ย โอ้ ไม่ถือมีด
โอ้ยนี่มันยัง ระวังเด้อข้างหน้ามี
สวย
ทุบก่อนทุบก่อน ทุบกันก่อน สูงเขียวผมไม่มี
เนี่ยเมื่อกี้นึกว่าถือ
Thank you.
วิ่งถือมีด แต่ไม่ได้ถือ
ถ้าวิ่งถือมีดเนี่ยกันนะกันได้นะ
ใช่เมื่อกี้ลืมนึกว่าถือมีด
ไม่มีตัวโดดใหม่ เนี่ยตรงเนี้ย
Watch out! Watch out!
ตึกข้างหน้ามี เหี้ยไม่มีตะโกบ ข้างบน ดาดฟ้าตรงเนี้ย
Watch out! Watch out!
น็อกแล้วน็อกแล้วเบอร์หนึ่ง
ตัดขวานอกแล้ว ซ้ายมีนะซ้าย บ้านสองหลังซ้าย
เอ้ยจะยิงไม่ให้ร่วงเลย
ดู
เฮ้ย โอ้ ไม่ถือมีด
จอด
โอ้โหไปได้ถือ มีด
Marked an enemy's death crate.
เฮ้ย
เข้า มันคือยิงถึกแต่มีมันเป็นหยังนี่
เฮ้ยโดน มีดเป็นกันกระสุนได้ ลงไทย
เออไทยนำเหรอ
ไทยมาร์กอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมลงช่วย มีป่ะ
ไม่มีไม่มี
ผมโดนซ้ายยิง ไปไปไปลุยไปลุย
Awesome. Awesome.
ตายหมดแล้ว เล่นยากจ้ะ <sighs> ด่านธรรมดาก็เล่นยากผมว่ามันเก็บแรงไม่มันดัน แรงกัน ยังเห็นป่ะน่ะ มีมองนี่ทางแยก เยอะ ฮะ ไทยชนะเหรอ ถ้าไทยชนะได้ ถ้าสเต็ปผมเข้าก็ได้ประมาณ 15,000 เพราะผม อยู่ไทย ขึ้นไปข้างบน กินยา
Thank you. Help! Watch out!
ทันว่ะ ผมมัวแต่ปั๊มยาใหญ่ ตัวครับ แบบนี้ นี่ เฮ้ยคนนั้นนะครับ คน บอทแล้วแหละ จะยิงได้ไหมผู้เดียวอะ ผู้ใหญ่ยิง สองตัวน่าจะสองตัว อืม เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่ง อืมอืม ตายแล้ว มีดฟันแม่งเลยจ้ะ เฮ้ยมีเพื่อนมันเพื่อนมัน
Help!
นะว่าแล้วเพื่อนมัน ข้างหน้าครับ
Watch out! Watch out!
โดดลงมาบอดไปยะ โดดลงมาพี่ให้มือพี่คนนะผู้
Watch out! Watch out!
ข้างหลังอ่ะ
Thank you.
หลังคุณ นี่มันบอดยังวะ เห็นบ่หม่องม้าฮะ ก้อนหินใหญ่เลยเว้ย เบอร์สาม หลังรถ
Watch out! Watch out!
ซื้อซื้อซื้อ ไปข้างหน้า
Help!
ไปเห็น
Help!
โอ้โห เป็นไรเล่นอะไร
Awesome.
เล่นเลย
Awesome.